กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel นะครับ วันนี้วันที่ 3 เดือนมีนาคม 2563 นะครับ และวันนี้นะครับก็เป็นวันที่เกม WO LONG Fallen Dynasty ได้เปิดวางจำหน่ายแบบเป็นทางการนะครับ หลังจากที่ได้ปล่อยตัว demo ออกมาให้เพื่อนๆดาวน์โหลดมาทดลองเล่นกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังลังเลนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวเองอยากจะซื้อเกมแนวนี้มาเล่นหรือเปล่านะครับ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดตัว demo ได้นะครับ เอามาทดลองเล่นกันดูนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ เนื้อเรื่องนะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสามก๊กนะครับ ซึ่งตัวเราก็จะเป็นกลุ่มทหารกลุ่มเล็กๆครับที่ได้เดินทางมายังหมู่บ้านนี้นะครับ แล้วก็ได้พบเห็นเหตุการณ์พวกโจรผ้าเหลืองนะครับที่กำลังรุกรานชาวบ้านนะครับ แล้วก็ปล้นสะดมปล้นเสบียงนะฮะทำให้พวกเราต้องได้ยื่นมือเข้าช่วยเหลือครับ และในระหว่างที่การต่อสู้เกิดขึ้นนะครับ ก็เราได้สังหารโจรผ้าเหลืองไปก็หลายคนนะครับ แล้วก็เราก็ได้สูญเสียพลกำลังของทหารไปด้วยนะครับ และในหมู่บ้านครับเราก็จะได้เจอกับเด็กผู้ชายตาบอดนะครับที่เราได้ช่วยเหลือเขาไว้จากการโดนโจรผ้าเหลืองสังหารนะครับ แต่สุดท้ายครับเราเองก็พลาดท่าครับ โดนหอกของเจ้าโจรผ้าเหลืองแทงเขาอย่างจังครับ ก่อนที่เราจะปลิดชีพมันได้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราเองก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ก็เกือบที่จะสิ้นสติครับ และในจังหวะนั้นเองครับ เด็กผู้ชายที่มีผ้าปิดตาครับ ก็ได้ให้ไอเทมบางอย่างนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเครื่องรางที่ทำให้เราสามารถฟื้นคืนจากอาการบาดเจ็บ แล้วก็ ลุกขึ้นมาต่อสู้ได้อีกครับ ซึ่งเครื่องรางอันนี้นะครับก็จะทำให้เราสามารถตายแล้วฟื้นได้นะครับ และแน่นอนว่าไอเทมชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นที่หมายตาหมายปองของพวกลัทธิมารนอกรีตครับ หลังจากจบ cutscene นะครับ เพื่อนๆก็จะถูกพาเข้ามาหน้าต่างการสร้างตัวละครนะครับ และแน่นอนครับว่าเราสามารถเลือกเพศตัวละครได้ครับ เราสามารถเลือกเป็นผู้ชาย เลือกเป็นผู้หญิงได้นะครับ เลือกทรงผม เลือกสีผิว เลือกใบหน้านะครับ ซึ่ง pattern เดิมๆที่เขาให้มาก็ดูดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สเกลส่วนสูงก็สามารถปรับได้นะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านใดที่มีความสามารถในการแต่งหน้าตัวละคร หรือทวินหาการเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาตัวละครไปให้คอสเพลย์เหมือนกับตัวละครที่ตัวเองชื่นชอบนะครับ ก็สามารถทำได้เต็มที่ครับ ซึ่งบางครั้งนะครับการแต่งหน้าตัวละครนะครับอาจจะกินเวลาเป็นชั่วโมง ซึ่งนานกว่าการเล่นเกมด้วยซ้ำครับ หลังจากที่เราสร้างตัวละครเสร็จจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ตามความพอใจที่เราอยากให้เป็นเนาะก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องเกมแล้วครับ เห็นไหมครับใบหน้าที่เราแต่งมาเมื่อสักครู่นะครับ มันถูกนำมาใช้เป็นในส่วนประกอบของการทำฉาก cutscene ด้วยนะ ฮะ
As long as we have you, victory is still possible. Consider that
ซึ่งในการเริ่มเนื้อหาของเกมนะครับ
a talisman of protection.
ก็จะเป็น
It may just save your life one day.
เรื่อง ราว ต่อจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นะครับ ก็หนุ่มน้อยผู้ชายตาบอดคนนี้นะครับ ก็ได้บอก เรานะครับว่าเครื่องรางที่เราได้มานะครับ
I cannot allow this travesty to continue.
ก็เป็นสิ่งวิเศษเนาะซึ่งวันหนึ่ง มันจะช่วยปกปักรักษาเรานะครับ
Let us depart.
แล้วก็ตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะไปช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นคนในครอบครัวของเขานะครับ และเราก็จะเดินทางไปพร้อมกับเขาครับ ซึ่งเริ่มเกมมาเราจะรู้ว่าตรงนี้ชื่อ Remote Mountain Village นะครับ หรือหมู่บ้านหุบเขาอันไกลโพ้นเนาะ ซึ่งก็เป็นฉากหลังในวรรณกรรมสามก๊กนะ ครับ
It's a medicine created
แล้วก็เราก็จะเริ่มเดินทางไป นะครับในส่วนนี้ก็เพื่อนๆสามารถทดลอง
It can heal most wounds.
interface ทดลองการควบคุม controller ได้นะครับ ก็ระบบการโจมตีนะฮะ เดินแบบไหนฟันแบบไหนนะครับ ก็มึนๆงงๆกันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมขอทดสอบวิ่งสำรวจดูสักครู่นะครับ ระบบการวิ่งนะครับก็จะมีแบบวิ่งแบบไม่ถืออาวุธก็จะเพิ่มความเร็ว speed ได้เนาะแล้วก็การกระโดดก็สามารถกดกระโดดได้นะครับ เกมนี้ไม่มีปัญหาเนาะและนี่เป็นการโจมตีใส่คู่ต่อสู้นะครับ ใส่ศัตรูของเราก็มีการล็อกเป้าโดยใช้ปุ่มอนาล็อกมือขวาล็อกเป้าครับ แล้วก็โจมตีปกติเลยนะครับ ก็ต้องทดสอบดูนะครับ ซึ่งในตัวเกมก็จะสอนนะครับว่าปุ่มไหนกดแบบไหน ปุ่มไหนใช้ทำอะไรนะครับ ก็ลองลองดูกันนะครับ แต่ว่าอย่างหนึ่งนะครับ เนื่องจาก ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นเฉพาะในตัว demo หรือเปล่าเนาะ เพราะผมดาวน์โหลดมาเนี่ยฮะ ปุ่มที่มันสอนเราให้เล่นนะครับ ในตัวหน้าจอคอมพิวเตอร์มันจะเห็นเป็น คล้ายๆปุ่มของ PlayStation นะครับ ก็จะเป็นปุ่มสามเหลี่ยม ปุ่มกากบาทอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าผมเล่นกับจอยของ Xbox นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยงงนะครับว่าเอ๊ะปุ่ม Y ปุ่ม X ปุ่ม B ปุ่ม A มันคือปุ่มอะไรนะ บางทีก็ต้องกดหลาย ๆ ปุ่มนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชินแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ตรงนี้ก็คงจะเล่นได้ไม่ยากนะครับ แต่ว่าคงจะต้องฝึกความเคยชินสักพักนะครับ เกี่ยวกับระบบ interface การ control อะไรพวกนี้เนาะ เห็นไหมครับ กระโดดยังงงๆมึนๆอยู่นะฮะ <laughs> ขึ้นได้ไหมเนี่ย เออ นะครับ แล้วก็ monster ในเกมนะครับ ก็จะมีตัวที่เลเวลสูงเลเวลน้อยต่างกันไปนะครับ เราก็ ถ้าเกิดเราตายเราก็สามารถกลับมาฟาร์มได้เรื่อยๆนะครับเจ้าพวกนี้มันตายแล้วฟื้นเนาะ นี่ครับ มี item ด้วยนะ เห็นไหมฮะซ้ายมือจะเป็นหีบสมบัติเนาะ นี่ยังมีอีกตัวหนึ่งครับตามมา
This was the village elder's residence.
ก็ หนุ่มน้อยตาบอดนะครับก็คอยทำหน้าที่
This is barbaric.
เป็นไกด์สอนเรานะครับพูดนู่นพูด
So the yellow turbans won't even stay their swords for the elderly.
นี่ไปนะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีตัวซับภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยความเข้าใจหรือทดลองผิดทดลองถูกกันไปเรื่อยๆเนาะ นี่ครับก็ได้ item มาแล้วครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ เป็นอาวุธก็มีนะครับนี่เป็นปุ่มท่าทางครับ และนี่ครับกดปุ่ม start มันก็จะมีเป็นฟังก์ชันให้เลือกเปลี่ยนอาวุธ เปลี่ยนชุดเกราะอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ค่า stat ในเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับธาตุเนาะ จะมีธาตุไม้ธาตุไฟธาตุน้ำธาตุทองอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแต่ละธาตุก็เปรียบเสมือนค่าต่างๆครับ อย่างเช่น สมมุติว่าเป็นว่าธาตุไม้เนาะ ธาตุไม้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับพวกพลังชีวิตหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ธาตุไฟก็จะเพิ่มพลังการโจมตีทางกายภาพหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องไปศึกษากันนะครับ แล้วก็ monster ก็อย่างที่บอกครับ มันมีเลเวลต่างกันนะครับ มี skill หลากหลายนะครับ เราสามารถหลบ skill monster ได้ หรือจะพุ่งสวนก็ได้อะไรประมาณนี้นะ อันนี้ผมก็ตีไปเรื่อยๆ มั่วๆไปนะฮะ
Peasants who suffered from political corruption and natural disasters.
นี่ครับ เจ้าหนุ่มน้อยตาบอดก็พูดไปเรื่อย ผมก็ไม่ทราบว่าเขาพูดอะไรบ้างนะ บางทีไม่ทันอ่านไม่ทันฟังนะ
They had deteriorated into mere bandits that preyed On others who are also weak.
<laughs> และมาถึงจุดนี้ครับเป็นจุดที่เราจะเข้าไปสู้กับบอสตัวแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในทีมงานของ3พี่น้องโจรพวกผ้าเหลืองนะครับ ก็นี่ครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเราต้องอัพเวลหรือว่าตีบวกอาวุธอะไรก่อนหรือเปล่าครับเพราะว่าตีบอสแทบจะไม่เข้าเลยนะ <laughs> แล้วก็ระบบหลบก็ค่อนข้างที่จะงงๆอยู่นะครับ นี่ฮะเราสามารถป้องปัดแล้วก็สวนกลับได้นะครับ ก็ดูสิฮะผมตีไปตั้งเยอะแล้วนะครับแต่ว่าเลือดบอสเนี่ยลงแบบนิดๆหน่อยๆเองนะฮะ โอ้โห คอยดูจังหวะให้ดีนะครับก็เอาเทคนิคจาก Elden Ring มาบวกลองดูนะครับ แต่ว่าเลือดเรายังคงมีน้อยนิดนะครับซึ่งค่าของหลอดเลือดหลอดยานะครับก็ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3หลอดนะครับและนี่ครับโดนหวดไปสักที2ทีนะครับก็ ดับแดดิ้นสิ้นชีวาลัยนะตีหนักเหลือเกินนะหรือว่าตัวเราบางก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับน่าซื้อมาเล่นไหมครับ WO LONG The Fallen Dynasty นะครับก็เป็นเกมแนวโซอีกเกมหนึ่งนะครับซึ่งมีธีมหลังเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสามก๊กนะครับ ยากง่ายของเกมมันเป็นแบบไหนเพื่อนๆชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็สามารถ เสียเงินซื้อได้นะครับเพราะว่าเกมมันก็มี demo ให้เราทดลองเล่นนะครับมันก็จะทำให้ เข้าถึงเกมได้ง่ายขึ้นนะครับบางทีเราไม่กล้าซื้อใช่ไหมราคามันก็สูงเนาะพันกว่าอย่างเงี้ยเกือบ 2,000 อย่างเงี้ยถ้าเกิดเราซื้อไปแล้วเราไม่ชอบเราเล่นไม่ได้มันก็ไม่คุ้มใช่ไหมแต่ว่าเกมนี้มันดีอย่างหนึ่งที่มันมีตัว demo มาให้ทดลองเล่นนะครับแต่ว่าผมก็ตายรัวๆนะ <laughs> อันนี้ก็ต้องลองดูลองฝึกกันไปสักพักหนึ่งก่อนครับถ้าว่าเล่นง่ายเล่นผ่านแล้วรู้สึกแบบสนุกนะครับก็อาจจะไปซื้อตัวเต็มมาเล่นดูนะครับอ่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะครับสำหรับ เกม WO LONG The Fallen Dynasty นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเทปนี้นะครับและแน่นอนนะครับว่าทาง Elden Ring ผมยังไม่ทิ้งหนีหายไปไหนเนาะเพราะว่าตอนนี้ DLC ประกาศแล้วนะครับแล้วเราไว้เจอกันสำหรับเทปต่อไปครับสวัสดีครับ